ตามที่เกิดสถานการณ์อุทกภัยครั้งร้ายแรงในพื้นที่หลายจังหวัดของภาคใต้ตอนล่างก่อให้เกิดความเสียหายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างมิอาจประเมินค่าความเสียหายได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัยอย่างใกล้ชิดทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ดังกล่าวทรงเสียพระราชฤทัยยิ่งต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระราชกระแสผ่านนายกรัฐมนตรีในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ความว่า ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้และทรงแสดงความเสียพระราชฤทัยต่อผู้เสียชีวิตและครอบครัวจากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ทุกรายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์พระราชทานกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและส่งชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนเจ้าหน้าที่จิตอาสาและนักศึกษาผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนที่เสียสละอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์อุทกภัยดังกล่าว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจำนวน100 ล้านบาทแก่โรงพยาบาลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อฟื้นฟูและซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ทดแทนที่เสียหายและได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแพทย์วิโรจน์โยมเมืองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเงินดังกล่าวพร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอากาศยานไร้คนขับสำหรับค้นหาและอากาศยานไร้คนขับสำหรับขนส่งอาหารแก่กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อใช้ในการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้และบรรเทาสาธารณภัยแก่ราษฎร
เวลา 17:30 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้เจ้าหญิงอิซาเบลแห่งราชรัฐลิกเตนสไตน์เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่เสด็จเยือนประเทศไทย
เวลา 11:28 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังแหล่งสมาคมนายทหารกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์สนามเป้าทรงบรรจุถุงยังชีพพระราชทานรวมกับข้าราชบริพารกำลังพลจากพลม.2 หน่วยม้าทรงประจำพระองค์หน่วยทหารและทีมงานแบรนด์สิริวัณณวรีเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปโดยประกอบด้วยถุงยังชีพพระราชทานสำหรับพระสงฆ์100 ถุงถุงยังชีพพระราชทานสำหรับเด็ก100 ถุงและถุงยังชีพพระราชทานสำหรับประชาชน600 ถุงภายในถุงยังชีพพระราชทานประกอบด้วยอาหารฮาลาลน้ำดื่มยาสามัญประจำบ้านสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันผ้าอ้อมผู้ใหญ่ผ้าอนามัยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มขนมและแพมเพิร์สสำหรับเด็กรวมถึงผ้าไตรจีวรสำหรับพระสงฆ์โดยสิ่งของทั้งหมดที่ส่งบรรจุในวันนี้จะเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและที่จังหวัดพัทลุงในวันพรุ่งนี้ สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ครั้งนี้เกิดจากมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้หลายจังหวัดเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันช่วงวันที่ 19 ถึง 21 พฤศจิกายน 2568 มีปริมาณฝนสะสมเกิน 600 มิลลิเมตรในช่วง 3 วันส่งผลกระทบหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่มีรายงานว่ามีปริมาณฝนรายวันสูงสุดในรอบ 300 ปีมีน้ำท่วมสูง 2-4 เมตรและมีจังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากสร้างความเสียหายทั้งบ้านเรือนโรงพยาบาลโรงเรียนถนนสะพานยานพาหนะและสิ่งสาธารณูปโภคเป็นวงกว้างมีราษฎรได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากและมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 160 คนโดยจังหวัดสงขลามีผู้เสียชีวิตมากที่สุดทั้งยังสร้างความเสียหายด้านเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
เวลา 16:10 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปสนามกลางแจ้ง ภายในสนามขี่ม้าไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยา อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ทรงฝึกซ้อมขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้า หรือเดรสซาร์ประเภทบุคคล ในรายการ FEI Asian Championship 2025 ในการนี้ทรงม้าส่วนพระองค์ชื่อบูโลวาด ส่งฝึกซ้อมทบทวนทำ test หรือแบบทดสอบท่าทางต่างๆ ในระดับ Intermediate 1 ของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ FEI ซึ่งจะใช้ในการแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์ประเภทบุคคลทรงฝึกซ้อมประเภทฟรีสไตล์ที่นักกีฬาสามารถออกแบบท่าทางได้เอง แต่ยังต้องเป็นท่าทางตามข้อกำหนดทั้ง 25 ข้อของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติ อาทิ Extended Trot Shoulder in Trot Flying Change และ Canter Pirouette การแข่งขันขี่ม้ารายการ FEI Asian Championship 2025 มีการแข่งขัน 5 ประเภทได้แก่ ประเภทศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์ประเภทพาราศิลปะบังคับม้าหรือพาราเดรสซาร์ประเภทขี่ม้ามาราธอนหรือ Endurance ประเภท Eventing และประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางหรือ Jumping มีนักกีฬาจากไทย บาเรน จีน ฮ่องกง อินโดนีเซีย อินเดีย ญี่ปุ่น คูเวต ปาเลสไตน์ กาตาร์ สิงคโปร์ ไต้หวัน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้าร่วมการแข่งขันทางนี้ประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันประเภท eventing ขี่ม้ามาราธอนและศิลปะบังคับม้าซึ่งได้รับเหรียญทองประเภททีมและเหรียญทองแดงประเภทบุคคล จากนั้นเสด็จไปยังคลับเฮาส์ 2 ทรงแสดงความยินดีกับนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยประเภทขี่ม้ามาราธอนหรือ Endurance ซึ่งได้รับเหรียญทองประเภททีมและเหรียญทองแดงประเภทบุคคลประกอบด้วยนายพฤติรัตน์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์นางสาววิภาวรรณภาวิทยาลาภนายวริศคุณธาราพรนางสาวพัชชาสวัสดิ์กิจธำรงและสิบตำรวจตรีเมธวินนุ่มเอี่ยมการแข่งขันขี่ม้ามาราธอนเป็นการแข่งขันขี่ม้าระยะทางไกลผ่านเส้นทางธรรมชาติที่หลากหลายผู้ขี่และม้าต้องแข่งขันไปตามเส้นทางที่กำหนดภายในเวลาที่กำหนดเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความอดทนทั้งคนและม้าโดยมีนักกีฬาจากไทยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จีน บาเรน และไต้หวันเข้าร่วมการแข่งขัน
เวลา 9:58 นาทีวันนี้ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จออกณวังรื่นฤดีทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาซึ่งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาพร้อมด้วยข้าราชบริพารจัดขึ้นเนื่องในอภิลักขิตสมัย100 ปีดิถีประสูติทางจันทรคติขึ้น9ค่ำเดือนอ้าย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระไตรสำหรับสดับปกรณ์พระอัฐิจำนวน10 ไตร สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาพระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้ากับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีประสูติเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2468 ทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอในรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2554 สิริพระชนษา 85 ปี ตลอดพระชนชีพทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนานับประการทรงเป็นกำลังหลักในการสืบสานพระราชกรณียกิจและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระบรมชนกนาถในทุกด้านเช่นกิจการรักษาดินแดนกิจการลูกเสือเนตรนารีการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทยการศึกษาการสาธารณสุขและการสาธารณกุศลกับทั้งพระราชทานกำเนิดหอวชิราวุธานุสรณ์มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา ในอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันประสูติครบ 100 ปี พุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระอิสริยศักดิ์เฉลิมพระนามพระอัฐิขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายในมีพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดา จากนั้นประธานพระวโรกาสให้ผู้แทนองค์กรที่เกี่ยวเนื่องในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดา 16 องค์กรเฝ้า ในการนี้ประธานทุนมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาประจำปี 2568 เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณและสนับสนุนการดำเนินงานด้านการศึกษาศิลปวัฒนธรรมพระพุทธศาสนาการสาธารณสุขและการสังคมสงเคราะห์อาทิมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิภูมิพโลภิกขุเพื่อการค้นคว้าและเผยแผ่ทางพระพุทธศาสนา มูลนิธิพระราชนิเวศมฤคทายวันในพระอุปถัมภ์มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถโรงเรียนราชินีวชิรพยาบาลและโรงพยาบาลเจ้าพระยาภัยภูเบศรในพระอุปถัมภ์
เวลา 8:45 น.วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสังฆทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่ 4 พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์และประเทศชาติทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ทรงพระนิพนธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองเป็นจำนวนมากทรงสร้างและทรงอุปถัมภ์วัดสำนักเรียนพระปริยัติธรรมมหาวิทยาลัยโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานศึกษาโดยคณะศิษยานุศิษย์ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนับแต่สิ้นพระชนม์วันที่ 27 สิงหาคม 2531 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอัฐิสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณวาดวาสโนสมเด็จพระสังฆราชขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2562
เวลา 6:53 น.วันนี้ท่านหญิงศรีสว่างวงบุญจิตราดุลเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพจากวัดสระเกศและวัดราชสิทธารามในโอกาสนี้คณะองคมนตรีผู้แทนราชสกุลมหาสาขาต่างๆรวมถึงผู้แทนหน่วยงานภาครัฐร่วมในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพด้วย เวลา 18:50 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์บทสวดพระพิธรรมที่ใช้เนื่องในการพระบรมศพและพระศพเป็นบทสวดพระพิธรรมทำนองหลวง7บทหรือ7คัมภีร์ประกอบด้วยพระธรรมสังคดีพระวิภังค์พระธาตุกถาพระปุคละบัญญัติพระคถาวัตถุพระยมกะและพระมหาปัตฐานปัจจุบันมี4ทำนองได้แก่ทำนองกะทำนองเลื่อนทำนองลากซุงและทำนองสรพัญญะ เวลา 11 นาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามและวัดจักรวรรดิราชาวาสจำนวน8รูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระพิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ100วันดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ส่วนเวลา 16:47 น.เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสและวัดอนงคารามรวม 8 รูปการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะมีการประโคมย่ำยามทุก 3 ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกาซึ่งการประโคมย่ำยามจัดเป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์และพระราชอิสริยยศของพระบรมวงศานุวงศ์อย่างหนึ่ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 2,000 ถุงและถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 50 ถุงไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดตรังและราษฎรอำเภอย่านตาขาวณหอประชุมโรงเรียนย่านตาขาวชนุปถัมภ์จังหวัดตรังเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 3,000 ถุงกับถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 150 ถุงมอบแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลและในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรจังหวัดสตูลกับเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้ได้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วย 3 ครอบครัวที่ตำบลย่านตาขาวซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นทั้งนี้ได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเจ้าหน้าที่รวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว โอกาสนี้ได้ร่วมประชุมติดตามแก้ไขสถานการณ์อุทกภัยณห้องประชุมโรงเรียนย่านตาขาวชนูปถัมภ์โดยได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการป้องกันและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยไปกล่าวเพื่อให้นำไปปรับเป็นแผนแม่บทเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงไม่ซ้ำซ้อน จังหวัดตรังเกิดอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 27 พฤศจิกายน 2568 เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนโรงเรียนวัดสิ่งสาธารณประโยชน์ถนนสะพานปศุสัตว์บ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและพื้นที่ทางการเกษตร 9 อำเภอ 62 ตำบล 389 หมู่บ้าน 33 ชุมชนเสียชีวิต 2 คนราษฎรเดือดร้อน 14,253 ครัวเรือนโดยจังหวัดได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานเร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นปัจจุบันพื้นที่ลุ่มต่ำติดลำน้ำยังคงมีน้ำท่วมขัง จากนั้นเดินทางไปยังหอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 65 อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 3,500 ถุงและถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 100 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยและมอบแก่ราษฎรอำเภอเมือง โอกาสนี้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุ 30 ครอบครัวในตำบลลำปำและได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอเจ้าหน้าที่รวมทั้งจิตอาสาพระราชทาน ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 จังหวัดพัทลุงเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก มีน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่ม น้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือน โรงเรียน วัด สิ่งสาธารณประโยชน์ ถนน สะพาน ปศุสัตว์ บ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและพื้นที่การเกษตร 11 อำเภอ 65 ตำบล 670 หมู่บ้าน 45 ชุมชน เสียชีวิต 4 คน ได้รับความเดือดร้อน 188,480 ครัวเรือนโดยได้ตั้งศูนย์ประสานงานเร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายบางส่วนแล้ว ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัยโดยตลอดโดยครั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชเลขานุการในพระองค์ประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อแจ้งให้ทราบถึงความห่วงใยของทั้งสองพระองค์ให้ทุกหน่วยงานระดมสรรพกำลังอพยพผู้ประสบอุทกภัยไปยังที่พักพิงที่ปลอดภัยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานแจกจ่ายน้ำดื่มและปัจจัยที่จำเป็นให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่กับให้กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสนับสนุนเครื่องมือและอุปกรณ์ให้กระทรวงมหาดไทยดูแลความปลอดภัยและความเดือดร้อนอย่างใกล้ชิดและส่งชื่นชมจิตอาสาทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง
ตลอดวันนี้มีประชาชนนักเรียนและคณะบุคคลไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องตลอดจนประชาชนจากจังหวัดชุมพรกำแพงเพชรและนครศรีธรรมราชที่รวมกลุ่มกันมานอกจากนี้มีผู้สูงอายุที่ให้บุตรหลานพาไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในช่วงวันหยุดด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรำลึกถึงพระเมตตาที่ทรงมีต่อประชาชนคนไทยตลอดมา ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้แจ้งเรื่องการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 ได้เวลา 18 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาทั้งนี้จุดคัดกรองในอุโมงค์ทางลอดถนนหน้าพระลานจะปิดเวลา 13 นาฬิกาเนื่องจากช่วงบ่ายจะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช